สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้นี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติม เน้นเป็นการอธิบายนะครับ ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของความรัก หรือภพเรือนปัตตนิในทางโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ อันดับแรกจุดกำเนิดอยู่ทางขวามือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมังกรหรือมกรนะครับ ตรงนี้ทีนี้เรามาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพื้นวาสนาด้านของความรักแบบภาพรวม ต้องบอกไว้ว่าตามจริงอ่ะ อ่าพูดอย่างนี้ อันนี้มันเป็นแค่กรอบนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อจะหมายถึงว่า เอ่อบอกต้นสายปลายเหตุทุกอย่าง เช่น สมมติถามว่าความรักของเราจะดีไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องดูดวงดาวสถิตนะครับ ไม่ได้ดูราศีนะ ให้ดูที่ดวงดาวนะครับ เรื่องราวเป็นตัวบอกเหตุผล ส่วนดวงอ่าขอโทษราศีบอกเหตุผล แต่ดวงดาวเป็นตัวบอกเขาเรียกว่าผลลัพธ์นะครับ เช่น ดวงดีไหมเรื่องของความรักให้ดูดาวนะครับ แต่ราศีเอาไว้ดูแบบว่าเธอเธอกำลังถามเรื่องอะไร คุณกำลังถามเรื่องอะไร เราก็ถึงมาดูที่จุดตั้งต้นของมันเขาเรียกว่าเหตุนั่นแหละครับอืมแล้วสาวไปถึงผลมันว่าผลออกมาคืออะไรก็คือดวงดาวนะครับดังนั้นเนี่ยราศีทำหน้าที่ประกอบกับดวงดาว ดวงดาวเป็นตัวเคลื่อนที่ราศีเป็นตัวนิ่งนะครับ แล้วมาประกอบกันเป็นหยินหยางนะครับ แล้วออกมาเป็นความสมดุลก็คือจุดที่เราจะพยากรณ์นั่นเองเนาะ อันนี้คือวิธีการหลักการในการพยากรณ์นะครับ ทีนี้ เราจะมาดูที่เจ็ดราศีนับจากตัวเองไปจะเป็นภพปัตตนิหรือเรียกว่า ภพแห่งความรักนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเนี่ย มันจะต้องนับให้ได้ปัตตนิให้ได้เจ็ดเพราะว่ามันจะต้องนับตัวเองด้วยนะครับโหราศาสตร์นับตัวเองด้วยเกิดมาบนโลกใบนี้นับหนึ่งนะครับ เกิดตัวตนขึ้นมาแล้วคือตัวเองก็คือหนึ่งนะครับก็เลยเป็นภพปัตตนิก็คือเป็นราศีกรกฎนั่นเองซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับตัวคุณแบบคนละ คนละอย่างเลยคือราศีสองราศีนี้เป็นราศีที่ตรงกันข้ามทุกเรื่องเลยครับ ดาวจันทร์โคจรไวเวอร์ ดาวเสาร์ใช้เวลาโคจรช้าเวอร์ ดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวโทษทุกข์ดาวจันทร์เป็นดาวให้ความหวังจิตใจที่เป็นในทาง เขาเรียกว่า passion อะอะไรประมาณนี้ครับ แรงปรารถนาแรงความฝันความ มโนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ดาวเสาร์คือความทุกข์จมปลักนะครับแต่จันทร์มันหมายถึงการให้กำลังใจเห็นไหมมันคนละด้านกันเลยนะ เสาร์เนี่ยให้โทษจันทร์เนี่ยให้คุณนะครับเรียกว่าดาวสุภเคราะห์อันนี้เรียกว่าดาวบาปเคราะห์ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีแต่ว่าคู่ของคุณมันดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับผมกำลังเปรียบเทียบว่าสองราศีนี้เนี่ย มันแมทกันได้โดยที่มีความต่างกันสุดขั้วหมายความว่าอันนี้เป็นแค่พื้นฐานไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรานะครับแต่หมายถึงว่ามันเกี่ยวกับวิชาผมกำลังพูดถึงคำว่าวิชา โหราศาสตร์นะครับมันมีความสุดขั้วกันแบบนี้แต่มันดันเป็นคู่กันได้เนี่ยเอองงเข้าใจปะครับ คือหมายถึงว่าถ้าดูผิวเผินมันดูงงแต่ตามจริงเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรหรอกเอาคิดง่ายๆนะ ทำไมมันถึงต่างกันแล้วเข้ากันได้ก็เหมือนกับ แม่เหล็กเนี่ยครับ ที่มันหมายถึงว่าขั้วคนละขั้วมันจะดูดกันแต่ขั้วที่เหมือนกันมันจะผลักกันโอเคปะอ่านั่นแหละง่ายๆเอาเอาแบบให้เราเห็นง่ายๆและเข้าใจง่ายๆเลย ขั้วบวกขั้วลบคือขั้วที่ต่างกันคือหยินกับหยางมันจึงดูดกันเป็นหยินหยางไงแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เหมือนกันมันจะผลักกันมันหมายความว่ามันไม่เข้ากันเพราะว่าเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันเนี่ยมันก็จะแย่งชิงพื้นที่กันนะครับก็จะไม่มีใครยอมใครประมาณนั้นเนาะดังนั้นเนี่ยต้องมีคนนึงยอมคนนึง เอ่อเป็นผู้นำมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อพอเรารู้ภพปัตตานีแล้วเรามาทำความเข้าใจห้าคู่ที่เราจะต้องเข้าใจแยกแยะในภพปัตตานีให้ออกมีอยู่ห้าคู่ดูบนโลกใบนี้จะมีมากกว่าห้านะแต่ผมจะยกมาแค่ห้าก็ครอบคลุมในชีวิตเราละคู่แรกครับคือคู่ครองคู่ครองที่เนี้ยหมายถึงเนื้อคู่หมายถึงคู่รักหมายถึง มีความผูกพันทาง หมายถึงว่ามีการจดทะเบียนสมรสกันก็คือมีผลทางราชการและก็ทางด้านของกฎหมายด้วยถูกไหมครับคู่ที่สองเนี่ยคือคู่หุ้นส่วนหรือเรียกว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจการค้าการลงทุนนะครับเรียกว่าคู่สัญญานะครับ คู่ที่สามเนี่ยคือคู่หู มันต้องมีคำว่าคู่ไงคู่หูที่เนี้ยก็หมายถึงเพื่อนสนิทหรือบัดดี้นะครับพูดง่ายๆ คู่ ขออภัยครับพอดี แบตเตอรี่หมดก็เลย ดับไปนะครับโอเคคือคู่คู่หูหรือบัดดี้เนี่ยเป็นลักษณะหรือเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ เหมือนคล้ายๆคำว่ามันมันเป็นเพื่อนรู้ใจแต่มันไม่ได้หมายถึงคนรู้ใจนะครับคนละเรื่องเนาะเพื่อนมันคือเพื่อนแต่คนรู้ใจหมายถึงแฟนนะครับดังนั้นเนี่ยคนละเรื่องกัน อ่ะต่อไปคู่ที่สี่เรียกว่าคู่กรณีครับคู่กรณีตรงนี้เป็นในลักษณะที่ไม่ดีนะเพราะมันหมายถึงข้อพิพาทครับหมายถึงคนสองคนเกิดข้อพิพาทเกิดขึ้นเช่นรถชนกันเฉี่ยวกันเนี่ยเกิดข้อพิพาทเรียกว่าคู่กรณี การเป็นคดีความอย่างเช่นการเอ่อ แค่การ ด่าทอว่าร้ายกันหรือลักษณะของการวิวาทก็จะเกิดการไกล่เกลี่ยเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีการขึ้นลงขึ้นศาลเรียกว่าคู่กรณีคู่สุดท้ายเรียกว่าคู่ศัตรูครับคู่ศัตรูเนี้ยมีทั้งรู้จักและไม่รู้จักหมายถึงว่าคนใกล้ชิดและคนไม่ใกล้ชิดก็ได้เนาะมันได้ทั้งหมดบางคนเนี่ยพ่อแม่ยังเป็นคู่ศัตรูได้เลยนะแล้วแต่บางคนนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะถูก เจอใครอะไรยังไงทีนี้คู่ศัตรูตรงนี้ครับบางคนอาจจะคิดว่าเอาโหราศาสตร์ฉันก็เคยเรียนมานะภพปัตตนิมันเป็นภพที่ดีนะทำไมบอกว่าเป็นคู่ศัตรู ก็มันมีคำว่าคู่อ่ะคู่ศัตรูอ่ะเออนะครับมันหมายถึงคู่ศัตรูเนี่ยคือคนที่จะทำร้ายเราแต่ว่ามันมันต้องไปเกี่ยวพันไม่ได้หมายถึงว่าคนเราจะมีศัตรูง่ายๆนะครับ เอออย่างผมก็ไม่มีศัตรูนะมีแค่คนไม่ชอบขี้หน้าเฉยแต่ไม่มีศัตรูนะครับต้องบอกว่าคนเราอ่ะเอ่อจะมีศัตรูก็ มากคนก็มากความยิ่งเจอคนเยอะก็ยิ่งมี เรื่องมากก็ยิ่งเกิดศัตรูได้มากเหมือนกันถูกไหมครับ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันไว้ทีนี้ ศัตรูมันหมายถึงว่าอย่างเช่นดาวไปสัมพันธ์เรือนอริมรณวินาศหรือ ดาวอริมรณวินาศมาสัมพันธ์กับเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยก็จะหมายถึงคู่ศัตรูได้นะครับหรือเอาตรงๆเลยคือดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูลอยอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยศัตรูแน่นอนนะครับเพราะว่ามันก็ได้ขึ้นชื่อคำว่าคู่ศัตรูอยู่แล้วเช่นอาทิตย์อังคารเนี่ยหลายสุดนะครับใครมีอาทิตย์อังคารในราศีกรกฎเล็งมาลัคนาเนี่ยหรือราศีเกิดเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่า อาอาทิตย์อังคารมันจะเล็งราศีเกิดไม่ได้ ยกเว้นอังคารอยู่นี่อาทิตย์อยู่นี่อันนี้เล็งกันได้เขาเรียกว่าราศีเกิดเล็งดาวอังคารนะครับเพราะราศีเกิดจะต้องเป็นอาทิตย์กำเนิดอยู่ที่ราศีมังกรเท่านั้นแต่ใครเกิดลัคนาดาวอาทิตย์กับดาวอังคารอยู่ที่ไหนก็ได้ครับโอเคดังนั้นเนี่ยมันถูกกำหนดว่าถ้าเป็นราศีอาทิตย์ต้องอยู่ราศีมังกรเพราะคุณเกิดในช่วง กลางเดือนมกราถึงกลางเดือนกุมภานะครับ อ่ะมันประมาณนี้ทีนี้ดังนั้นก็เลยเล็งกันเองเนี่ยก็หมายถึงเนี่ยเป็นคู่ศัตรูแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าได้คู่มาก็เป็นคู่เวรคู่กรรมได้หุ้นส่วนมาก็หุ้นส่วนโดนโกงนะครับเอออะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นใดๆก็ได้นะครับแล้วก็คือมันกรณีไปในทางเสียแล้วกันแต่จะเสียมากเสียน้อยเสียยังไงอันนี้แล้วแต่บุพกรรมนะครับคุณไปทำกรรมอะไรไว้กรรมคือการกระทำนะ ทำอะไรไว้มันก็ได้สิ่งนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะ ตามหลักพุทธศาสนาดังนั้นเนี่ย เออพอพูดเรื่องถึงพุทธศาสนาก็ก็เบื่อคนหลายคนที่มาจั่วอยู่ได้ว่าแบบทำตัวเองรู้ดีรู้เยอะแต่ก็ไม่ไปเปิด สำนักตัวเองเลยคือแบบมาคอมเมนต์คนอื่นเขาอยู่ได้น่ารำคาญเห็นคนอื่นเขาพูดแล้วแบบว่าตัวเองรู้ดีหน่อยก็ทำเป็น มาสั่งมาสอนตัวผมอะเนาะคือ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมรู้ดีอะไรหรอกเก่งกาจอะไรหรอกเรื่องพุทธศาสนาเนี่ยก็แค่รู้ก็พูดไม่รู้ก็ไม่พูดก็แค่นั้นเองรู้ในสิ่งที่เออพูดในสิ่งที่รู้ก็แค่นั้นเองทำไมต้องมาตำหนิติเตียนกันนักหนาก็ไม่เข้าใจคือแบบถ้าเก่งมากก็ไปเปิดสำนักสิเนาะเออมาคอมเมนต์ชาวบ้านเขาทำไมยังมาดูดวงทำไมก็งงเหมือนกัน เออถ้าเผื่อจะเก่งกล้าสามารถเหมือนที่ตัวเองพูดอวดเบ่งอยู่นั่นน่ะ ก็ทำไมไม่ไปหลุดพ้นทางธรรมเข้าทางสงฆ์นุ่น อะไรก็ไม่รู้เนาะมายุ่งกับเราทำไม อ่ะต่อ อ่าขออภัยแต่ว่ามัน ไม่ไหวคือมันหลายคนจริงๆไม่ไหวแล้วอืม คือเหนื่อยเหนื่อยต้องคือให้ฟรีพูดแนะนำบอก ไม่ได้ตังค์คือช่วงนี้มันเป็นมันเงียบมากคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วขนาดคนขายของก็ไม่ได้ขายผมน่ะทำคลิปเยอะก็ดูได้มีคนดูน้อย อ่ายอดดูน้อยคือทุกอย่างมันมันลำบากหมดเลยใครไม่ทำงานประจำจะไม่ทราบนะครับใครทำงานประจำจะไม่เออใครทำงานประจำไม่ทราบแต่ใครทำงานค้าขายทำงานอะไรพวกเนี้ยจะเข้าใจ ส่วนอ่าทำงานแบบฟรีแลนซ์พวกเนี้ยจะเข้าใจว่าโอ้โหเศรษฐกิจสุดๆเลยตอนนี้นะนะครับคนที่ทำงานราชการกับงานที่เป็นประจำเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับพวกคุณได้เงินเดือนเท่าเดิม คนอื่นเนี่ยเขาจะแย่แล้วเพราะว่าลงทุนด้วยไงเอาเงินไปลงทุนแล้วเงินไม่ได้คืนมาน่ะนั่นแหละประมาณนั้น บางคน ลงทุนขายของเอาเงินไปซื้อของมาแต่ของมันขายไม่ได้อย่างเงี้ยครับเออนั่นแหละก็ขาดทุนนั่นแหละพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยมันแย่ครับบอกเลยดังนั้นเนี่ย ใครทำงานประจำถือว่าโชคดีแล้วครับ ถึงจะไม่ได้เงินเพิ่มมากไปกว่าเดิมแต่ก็เงินไม่ลดแล้วกันอะไรประมาณเนี้ยก็ยินดีด้วย อ่ะประมาณนี้ เอ่อ ยิ่งยิ่งยิ่งแย่อยู่ยิ่งรายได้ยิ่งน้อยลงก็ยิ่งมาแบบมาเจอแต่ปัญหาเยอะแยะคอมเมนต์ ลบๆเยอะแยะไปหมดเบื่อ คือคอมเมนต์ลบไม่ว่านะ แต่พูดแบบ ไม่ คือผมผิดตรงไหนก็พูดมาสิแย้งมาสิแต่อันนี้คือพูดเหมือนกับเหมือนคนเมาเหล้าอะครับคือพูดไม่รู้เรื่อง เออพูดเหมือนกับคนไม่มีสติอะประมาณนั้นอะคือดีแต่ด่าแต่ไม่เห็นพูดอะคือไม่ไม่ได้แก้ไม่ได้แจงไม่ได้แบบติเพื่อก่อแต่มันติเฉยๆอะเข้าใจปะก็เลยแบบว่ามันไม่โอเคอะนั่นแหละถ้าติเพื่อก่อเอออย่างน้อยบอกเหตุผลมาสิว่าเราผิดตรงไหนเราพูดอะไรผิดไปเราอะไรยังไงเออยังพอรับฟังอันนี้ เหมือนกับพูดเฉยๆลอยๆแล้วก็เหมือนด่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่เข้าใจตรงนี้แหละก็เลยอยากพูด อ่ะจบเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องทีนี้ ผมจะเข้าการพยากรณ์นี้นะครับว่าคนราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยเป็นคนที่มีคู่ไว เนื่องจากว่าสืบเนื่องมาจากตัวตนตนุเราพูดไปแล้วนะกลับไปย้อนฟังดูได้นะครับเพราะว่าเราควรจะต้องรู้ตัวตนก่อนเราจะเข้าใจว่าตัวตนเราเป็นยังไงถ้าเราไม่เข้าใจตัวตนเราทำอะไรไปมันก็ผิดมันก็พลาดหรือทำอะไรไปเราก็อาจจะไม่รู้รายละเอียดดีเทลมันจะทำให้เราต่อยอดพัฒนาในตัวตนเนี่ยยากนะครับคือการต่อยอดพัฒนาตัวตนทำให้เรามีศักยภาพมากขึ้นแล้วเราก็มีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับที่ผมทำคลิปพวกนี้เพราะอะไรก็เพราะแบบนี้แหละคน คนฉลาดเขาต้องรู้จักดูตัวเองให้มากให้เข้าใจตัวเองให้มากยอมรับตัวเองให้มากผมไม่ได้บอกว่าตัวเองดีตัวเองเด่นตัวเองเลิศนะครับแต่ผมแค่บอกว่า เหมือนกับที่ซุนวูเขาบอกไงว่า รู้เขารู้เรานั่นแหละครับใช้คำเดียวกัน ทีนี้ หมายถึงว่าประเภทเดียวกันทีนี้ตนุ เราต้องมาทำความเข้าใจตนุก่อนว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ราศีธาตุดินเนาะ ธาตุดินต้นธาตุด้วยจึงมีความหนักแน่นมั่นคงและความคิดเปลี่ยนแปลงยากเป็นคนที่คิดเยอะนะครับแล้วทำช้า คิดเร็วแต่ทำช้ามันก็เลยได้ผลช้าดังนั้นเนี่ย มันจะส่งอิทธิพลมาเป็นตัวตนคือนิสัยมาแสดงออกมาล้นออกมาเป็นนิสัยพอแสดงตัวตนออกมาเป็นนิสัยปุ๊บสิ่งเหล่านี้ก็จะผลักไปตรงกันข้ามเขาเรียกว่า relationship หรือเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์นั่นเองกับผู้อื่นที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันส่งไปถึงเกณฑ์ลัคนาปัตตนิจึงเป็นเกณฑ์ลัคนาความรักเนี่ยนะครับดังนั้นจึงได้รับอิทธิพล relationship จากตัวเราเนี่ยไปถึงตัวคู่ครองนะครับคู่ครองจึงเป็นคนที่หมายถึงเออแต่มันแปลกนะคุณเป็นคนดาวเสาร์ได้ช้าแต่อยู่ราศีต้นธาตุแล้วคู่ก็เป็นต้นธาตุด้วยเลยทำให้แบบมันมาไวคืองงคือเรื่องความรักเนี่ยมันมันอาจจะมาไวนะสำหรับคนมังกรไม่ได้มาช้า แต่บางคนคิดเยอะจนอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่น เอ่อเหมือนใครก็ไม่รู้กำลังพูดอยู่คือคิดเยอะเกินไปมันก็เลยทำให้ได้ช้าก็มี คือคนมังกรอาจจะไม่ได้หมายถึงเร็วเหมือนชาวบ้านเขาเช่นราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลเนี่ยพวกนี้จะมีคู่ไว ไวมากแต่ตัวคนมังกรเนี่ยจะอาจจะมีมีคู่เร็วครึ่งนึงอาจจะมีคู่ช้าครึ่งนึงเพราะว่า คนบางคนมังกรแต่คิดไวก็มีเพราะว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งดาวเสาร์ด้วยนะครับถ้าดาวเสาร์มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เร็วก็เร็วถ้าตำแหน่งช้ามันก็ช้าพูดง่ายๆมันอยู่ที่ตำแหน่งนะครับแต่ไม่ได้ตำแหน่งมาตรฐานนะต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่เกษตรอุดประนิดนะครับไม่เกี่ยวแต่มันอยู่ในตำแหน่งของราศีต่างๆนี่แหละมันจะบอกต่างกันว่าตกลงคุณจะได้คู่เร็วหรือคู่ช้าไปดูที่ดาวปัตตนิด้วยนะครับแต่เอาเป็นว่า มักจะได้คู่ที่ ทั้งทั้งสองรูปแบบทั้งเร็วทั้งช้าบอกไม่ถูกเนาะเอากลางๆแล้วกันนะครับได้ประมาณกลางๆไม่เร็วไม่ช้าพูดง่ายๆคือมีเหตุผลนะคิดก่อนก็ดี เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดก่อนที่จะเลือกเพราะว่าเลือกมาแล้วมันไม่ดีมันก็ไม่โอเคถูกปะเลิกแบบ คบปั๊บๆแล้วก็เลิกกันอ่ะมันไม่โอเคมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็ต้องเจ็บปวดกับความรักทุกครั้งดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่โอเคตรงนั้นก็เลยแบบว่าเอออยากให้คิดก่อนกันทุกคนแต่คนมังกรคิดเยอะอยู่แล้วก็เลยโอเคไม่ไม่เป็นห่วงตรงนั้นแต่บางทีคิดเยอะเกินไปเลยทำให้ช้าอาจจะหมายถึงคนอื่นปาดหน้าเค้กไปก่อนเราก็อดไงเล็งคนนี้ไว้แต่ดันมีคนมาเอาไปก่อนน่ะนั่นแหละประมาณนั้น พูดภาษาบ้านๆเรียกว่ามค มดเนาะเออนั่นแหละประมาณนั้นตามนั้นแหละครับโอเคทีนี้เรา จบอยู่แค่ตรงนี้แล้วกันกับการพยากรณ์ว่าคุณคิดให้ดีคิดให้มากแต่ตัดสินใจให้ไวนิดนึงอย่าอย่าลังเลเกินไปอย่าคิดมากจนเกินไปเพราะอาจจะโดนปาดหน้าเค้กได้นั่นเองนะครับไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ